มื้อนี้สิพาทุกคนมากินพันปอเปี๊ยะกันเนาะ แต่กินธรรมดานี่ก็บ่แซ่บ มันก็ต้องมีแบบแนวแก้มแน่เนาะ ก็เลยว่าสั่งอ่าปูดองของเกาหลี แล้วก็ปูดองอ่าซีอิ๊วเกาหลี แล้วก็เป็นอ่าเคลือบซอสตัวสีแดงๆหั้นนะ เออ มากินเบิ่ง เพราะว่าเห็นอยู่ Facebook ลงโฆษณาแบบ เฮ้ย คือสิเป็นตาแซ่บแท้เนาะ เซตหนึ่งเก้าสิบเจ็ดดอลลาร์รวมกับค่าส่งเลย ก็เลยว่าลองสั่งเบิ่งเนาะ แล้วก็เจ้าเขียนอยู่หั่นว่าสอง สอง สองเซตนี่เนาะสองโตนี่เนาะอ่าจะอยู่ห้าพาวว่าซั่นเดะดาก็เลยลองสั่งมาเบิ่งก็เจ้าก็แรปแพ็คดีได้ทุกคนแรปแพ็คดีแบบมาฮอดกันยังแข็งอยู่เนาะปูดองซีอิ๊วเกาหลีเนาะยังแข็งกึกอยู่แล้วก็ปูอ่าเคลือบอีหยังก็ที่ว่าเป็นน้ำแดงๆอะนะเออดาก็บ่จื่อต้องขอโทษนำคือแบบเบิ่งแล้วแบบโอ้ยอยากกินก็เลยสั่งนะเพราะว่าไปเกาหลีหกเจ็ดเทื่อเออเนาะตอนไปเล่นเกาหลีนะเนาะเพราะว่ามักอาหารอยู่หั้นมันแซ่บแน่เนาะแล้วคาแต่เดี๋ยวนี้ค่ะแต่โควิดมาก็คือบ่ได้ไปไสเลยเนาะอยู่แต่อเมริกานี่แหละเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันอ่าน้ำก้อนแข็งของเขาเจ้าทำอิฐก็คิดว่าแม่นหยังแม่นหยังซั้นเนาะเอออ่านไปอ่านมาแล้วโอ้เป็นน้ำก้อนแข็งเนาะก็เจ้าใส่แรปกับอันเครื่องดองมาเนาะก็เลยว่ามาแกะเบิ่งเนาะตัวดองซีอิ๊วว่าเป็นจั่งใดเนาะต่อขั้นตอนการแกะก็ยากหน่อยนึงเพราะว่ามีคนนั่งเบิ่งนำ <laughs> เออมีคนอยากนั่งเบิ่งนำก็เลยว่าโอเคอะหลังจากแกะออกมาก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ทุกคนยังแข็งอยู่เป็นน้ำๆแข็งอยู่เนาะเออเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำเนาะแล้วก็ตัวที่ว่าต้องคนใส่ตัวซอสที่อย่างที่ว่าเป็นแดงๆอะนะมันก็แข็งมาคือกันแล้วทางในกล่องก็จะมีซอสเนาะแล้วดาก็ลองแกะปากมันเบิ่งเนาะอู้หอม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 น้ำดองนะทุกคนหอมน้ำดองเอาแท้ออกมาเลยอืมน้ำลายแตกเลยจ้าแต่ว่ามันก็ยังแข็งอยู่เนาะดาก็เลยว่าเอาไปแช่น้ำอุ่นเนาะไปแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนให้มันละลายแล้วจึงสิมาแกะซีมหั้นนะทุกคนเนาะอ่าประมาณนี้แช่ไว้ก่อนจักประมาณชั่วโมงซะแล้วส่วนโตที่ว่าเป็นปูนี่มาก็ยังแข็งๆอยู่เนาะดาก็แกะออกมาเบิ่งแล้วก็ก็จะมีซอสให้ซอสมันจะอยู่ทางก้องกล่องเลยทุกคนให้เอามาคลุกๆกันว่าซั่นเด้ซอสสีแดงๆหั่นเนาะสองถุงอ่ะกระดาก็มาจัดการตามที่กระเจ้าเขียนบอกเนาะต้องขอโทษนำค่ะตั้งกล้องด้ามันเพแต่ด้ากำลังสั่งใหม่ละมันยังบ่มาส่งเนาะ <laughs> ก็เลยว่าให้ลูกสาวจับกล้องให้เนาะภาพก็จะบ่คมชัดปานใดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนหอมหอมหอมเลยทุกคนเป็นตาแซ่บขนาดเลยเนาะเห็นแล้วน้ำลายไหลโอ้ยด้าน่ะอยากไปกินอยู่อันห้านไหนห้านเจดาอยู่เยาวราชอะนะอยู่กรุงเทพเนาะอยากไปอยากไปมีโอกาสเด้ออีกจักสองปีก่อนซะให้ลูกๆใหญ่ก่อนแล้วก็หาเงินซื้อปียนต์ก่อนนี่เนาะนี่คือชิมก่อนแซ่บปูก็คืออ่อนๆนุ่มๆคือแบบ น้ำยำมันที่มันให้เฮาคลุกใส่อะนะหอมหอมหอมทุกคน เออด้าสั่งซื้อกับเว็บที่ว่าอยู่ในอเมริกาแหละทุกคน อันนี้คือปูได้สองตัวบักใหญ่ได้คือได้ได้แกะออกมาเนาะด้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะตั้งกล้องบ่มีคือบอกหั่นแหละเนาะ ก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้เนาะแล้วก็กินกับตัวนี้เนาะกินกับผักกับหยังแก้มพร้อม กินมันน่ะคือแบบหอมหอมหอมทุกคนหอมเป็นตาแซ่บหอมเป็นตากินอีหลีได้แล้วด้าก็ไปทอดปอเปี๊ยะเนาะเพื่อว่ามากินกับเนาะอันนี้เป็นปอเปี๊ยะใส่กุ้งเนาะมากินกับมาพันกับผักกับอันขนมจีนเบิ่งเนาะคือคันมันสิกินแต่อันปูดองหั่นมันก็คือสิบ่อิ่มเนาะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งมันก็คือสิแบบ รสชาติมันก็จะแบบ เค็มๆหวานๆจังซี่หั้นนะเออก็ต้องแบบหาแนวกินกับอีกอย่างหนึ่งก็เลยว่าโอเคเผอิญว่า มีไส้ของปอเปี๊ยะอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วแล้วก็เลยเอามาพันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่ว่าจะกินกับเออหน้าตาก็ประมาณนี้มาเด้อทุกคนมากินนำกันเนาะเอออยู่บ้านหนาวเนาะสโนว์ตกก็คือหาแนวกินจ้า <laughs> ออกไปบ่ได้นะเพราะมื้อนี้ลบแปดองศาทุกคนหนาวหลายอีหลีเนาะแล้วก็จะพันใหญ่ๆอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มจังซี่เลยเนาะพันกับข้าวปุ้นแล้วก็น้ำแจ่วว่าซั่นเนาะ กับสลัดเนาะผักอันอื่นก็บ่มีผักกับหลายเพราะว่าสโนว์ตกออกไปซื้อบ่ได้ทุกคน ก็เลยว่าพันกับสลัดขนมจีนแล้วก็มีอัน ข้าวปุ้นมีหยังแหน่เนาะแล้วก็เออลวกซี้นลวกหยังมาพันแล้วก็กินกับปูดองเนาะ คือบ่อนที่แซ่บสุดนะคือบ่อนที่บ่อนมีไข่มันเนี่ยทุกคนมันมันมันแซ่บแซ่บๆเนาะ นัวๆแซ่บๆเนาะแซ่บอีหลีนี่ได้ได้จากสั่งซื้อกับเพจนี่แหละทุกคน พอดีเลื่อน Facebook ไปแล้วก็เห็นแล้วก็เลยสั่งซื้อเนาะก็อยู่อยู่อยู่แคลิฟอร์เนียเนาะเซตนี่แหละเก้าสิบเจ็ดดอลลาร์รวมค่าส่งเนาะก็จะบอกว่าห้าพาวแต่เบิ่งทรงแล้วบ่น่าจะฮอดแต่คันไล่แต่ปูได้แต่คันไล่หมดน้ำหมดกล่องนี่ก็คือน่าจะฮอดหั้นแหละเนาะ เรื่องของเรื่องที่สั่งก็คืออยากกินอยากกินปูไข่ดองเออก็เลยว่าเออเห็นเพจเกาหลีก็เจ้าโฆษณาเพจก็เลยสั่งซื้อลองกินเบิ่ง <laughs> เพราะว่าสโนว์ตกสองมื้อแล้วเนาะลบแปดองศาออกไปไสบ่ได้ก็นอนแต่เบิ่งหนังเบิ่ง Facebook เบิ่งอัน YouTube ไปเลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอแนวกินแล้วก็สั่งแนวกิน <laughs> มากินประมาณนี้เนาะอากาศอยู่นี่คือมื้อนี้ลบแปดองศาเนาะหนาวแล้วเนาะอยู่เอเชียอยู่บ้านเฮาเด้อยู่ไทยอยู่ลาวได้เป็นจังไดทุกคนรักษาสุขภาพแหน่เด้อเนาะ แล้วก็จังใดก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้าเด้อให้ด้าฮอดพัน Subscribe ไวๆแน่เนาะขอขอบใจทุกคนเด้อมีหยังตำหนิด้าหรือว่าอยากบอกแนะนำด้าคอมเมนต์ได้เด้อทุกคนขอบใจที่ให้เกียรติรับชมคลิปของด้าเนาะอ่ามือใหม่หัดขับทุกคนอาจจะเฮ็ดคลิปบ่โอเคปานใดก็ต้องขอโทษนำเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่ว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้าได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ด้ากราบขอบใจงามๆเนาะบ๊ายบายรักษาสุขภาพเด้อทุกคน